สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ นิมจะพาท่านมาชมที่ดิน สองร้อย ตารางวา อยู่ในอำเภอหัวหิน ตำบลหินเหล็กไฟค่ะ ที่ดินอยู่ไม่ไกลจากทะเลสวยๆตรงนี้ค่ะ หัวหินขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่เมืองหนึ่งนะคะ เป็นเมืองที่สงบค่ะ แล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามค่ะ และนี่คือที่ดินนะคะ สองร้อย ตารางวา อยู่ติดกับถนนลาดยางตรงนี้เลยค่ะ ที่ดินทำเลดีๆ สวยๆแบบนี้ ราคา สองล้านห้าแสนบาทนะคะ รวมค่าโอนและรวมค่าภาษีรวมทุกอย่างแล้วค่ะ หากท่านต้องการสร้างสิ่งก่อสร้างนะคะ ท่านก็ถมที่ขึ้นมาเป็นเนินนิดหนึ่งอะนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยที่ดินก็จะเท่ากับถนนนะนะคะ ที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เนินนะคะ แล้วก็น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ ที่ก็จะออกเป็นที่เย็นนะคะ เพราะว่าจะมีอ่าอ่างเก็บน้ำโครงการหม่อนไหมนะคะ เวลาที่ลมพัดมาเนี่ย ที่ดินเราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่มีความร้อนระอุนะคะ จะมีความเย็นอยู่ค่ะ เป็นที่ที่เย็นนะคะ และนี่คือที่นิ้มปักหมุดเอาไว้นะคะ จะเป็นแนวเขตของที่ดินแปลงนี้ค่ะ อยู่ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หน้ากว้างที่ดิน สิบเจ็ด เมตร ด้านข้าง สี่สิบห้า เมตร และด้านหลัง สิบหก เมตรนะคะ โดยประมาณค่ะ ที่ดินนะคะจะเป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงนสสี่จค่ะ และนิ้มจะพาท่านชมนะคะว่าที่ดินเนี่ยจะอยู่ตรงไหนของหัวหินค่ะ ที่ตั้งของที่ดินนะคะจะอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำโครงการหม่อนไหมนะคะ ตรงจุดนี้จะอยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะที่ท่านเนี่ยจะซื้อเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเก็งกำไรก็ได้นะคะ หรือท่านสามารถที่จะปลูกให้เป็นหอพักให้คนเช่า หรือท่านจะประกอบกิจการหรือทำเป็นพูลวิลล่าได้ทั้งนั้นเลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะที่ดินเนี่ยจะไม่ได้ไกลจากทะเลเลย แล้วก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองหัวหินด้วยนะคะ ที่นิ้มเสนอและแนะนำท่านนะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นที่เชื่อมต่อท่านสามารถที่จะเข้าในตัวเมืองหัวหิน หรือไปถนนบายพาส ไปสนามกอล์ฟแบล็คเมาน์เทนนะคะ ไปกอล์ฟคลับ หรือว่าท่านจะไปสวนน้ำ Black Mountain Water Park นะคะ นิมจะพาท่านชมเป็นยิมเกี่ยวกับมวยไทยบ็อกซิ่งนะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ครูฝึกสอนแล้วก็คนที่มาเป็นคู่ซ้อมเนี่ย แล้วก็คนที่รู้จักกันในแวดวงบอกได้เลยว่าดังที่นี่จะดังมีชื่อเสียงในแวดวงของมวยไทยนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ดิน สองร้อย ตารางวาที่นิมเสนอขายท่านเลยค่ะ ลำดับต่อไปนิมจะพาท่านไปตลาดโต้รุ่งหัวหินใช้เวลาเพียง สิบสาม นาทีเท่านั้นค่ะ หกจุดสาม กิโลเมตรนะคะ ตลาดโต้รุ่งเนี่ยจะเป็นตลาดที่ได้รับความนิยมทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะคะ ตลาดโต้รุ่งหัวหินเชื่อมต่อกับตลาดหัวหินนะคะ แต่ว่าตลาดโต้รุ่งเนี่ยจะเปิดในตอนกลางคืนเท่านั้น ส่วนตลาดหัวหินก็จะเปิดในตอนกลางวันค่ะ ก็จะมีทั้งของสดของเอ่อที่ทำขายรับประทานได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ มีเสื้อผ้าต่างๆนะคะ การเดินทางเนี่ยสะดวกมากเพราะว่าจะเป็นถนนลาดยางนะคะ หากเราไปจากโต้รุ่งเพื่อที่จะไปที่ดินแปลงนี้เราก็จะผ่านตลาดนัดไดโนเสาร์ วัดเขาอิติสุขโต ก็จะขึ้นไปเป็นเนินเขาเลาะภูเขาไปเลยค่ะ แล้วก็จะมาที่แปลงนี้คือง่ายมาก หรือท่านจะมา ท่านสามารถมาอีกเส้นทางหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวนิมจะทำให้ท่านดู สิบสาม นาที แปด กิโลเมตรนะคะ ท่านก็มาจากถนนเพชรเกษมเชื่อมต่อมาเลยนะคะ แล้วก็มาตรงถนนคันคลองนะคะ ผ่านขึ้นมาตรงบิ๊กซีตาลเดี่ยว เขาเรียกว่าบิ๊กซีมาร์เก็ตหัวหิน หรือว่าแถวเนี้ยบิ๊กซีตาลเดี่ยวนะคะ แล้วก็มาถึงปางช้าง ผ่านเขาด่างมาเลยค่ะ มาที่หมู่บ้านศิลปินนะคะ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้เด็กหรือว่าครอบครัวมาได้ ท่านก็มาเรื่อยๆเลยค่ะ จนมาถึงตรงนี้ เป็นร้านอาหารหมูกระทะนะคะ บุฟเฟ่หมูกระทะ ท่านก็เลี้ยวเข้าไปในซอยนี้เลย ก็จะเป็นถนนลาดยางเหมือนกันนะคะ จนไปถึงที่ดิน คือไปง่ายมากเลยค่ะ นิ่มมีภาพประกอบตลาดโต้รุ่งหัวหินให้ท่านนะคะ ก็จะมีเป็นอาหารทะเลซีฟู้ดนะคะ มีให้นั่งที่ร้านที่ร้านรับประทานอาหารเป็นรีสอร์ทหรือว่าท่านจะเดินไปชิลๆทานอาหารไปได้เลยค่ะ มีเสื้อผ้าขายของที่ระลึกทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้นิ่มแนะนำสำหรับท่านที่อาจจะไม่เคยมาหัวหิน อันนี้จะเป็นทะเล เป็นมุมของเขาตะเกียบสวยงามมากๆค่ะ เป็นที่ชมวิวทิวทัศน์ แล้วข้างบนเนี่ยก็จะมีวัด แล้วก็จะมีร้านอาหารรีสอร์ทนะคะ สำหรับบริการท่านด้วย หากท่านต้องการมาที่หาดหัวหิน สิบสี่ นาที เจ็ด กิโลนะคะ โดยประมาณท่านก็จะถึงหาดหัวหินแล้ว หรือท่านจะไปที่ Black Mountain Golf Club นะคะ แปด นาทีค่ะ เพียง ห้า กิโลเท่านั้นเองจากที่ดินนะคะ ท่านก็จะได้มาออกกำลังกายนะคะ มาตีกอล์ฟหรือจะมาเป็นไดฟ์กอล์ฟก็ได้นะคะ กรีนสวยมากค่ะ แล้วก็เป็นสนามกอล์ฟที่มีชื่อเสียงโด่งดังของประเทศไทยแห่งหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่หัวหินใกล้ๆกับที่ดินที่นิ่มเสนอเลยค่ะที่นี่นะคะก็ยังจะมีร้านอาหารเอาไว้บริการท่านด้วยค่ะ มีอาหารทั้งคาวหวาน อาหารไทย อาหารต่างชาตินะคะ และที่ใกล้ตรงนี้ก็คือจะเป็นสวนน้ำ Black Mountain Water Park นะคะ เจ็ด นาที ประมาณ ห้า กิโลค่ะ ท่านก็จะได้มาเที่ยวสวนน้ำสนุกสนานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคลื่นเวฟแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นแบบเป็นคลื่นเลยอะค่ะ สนุกมากค่ะ พาเด็กๆไปหรือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะสุดท้ายนี้นิ่มขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอฝากที่ดินแปลงนี้ สองร้อย ตารางวาไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ